หืมทำไม มองหน้ากูเหรอไอ้แก้ม มองหน้ากูเหรอ
พี่ทาม พี่ทำอะไรอ่ะเสียงดังกันจัง
ไม่มีอะไรอะหมวย พี่แค่เล่นกับพี่แก้มไม่เฉย
เล่นอะไรเสียงดังเหมือนกับคนทะเลาะกัน
แกจะมาถามอะไรเยอะแยะเนี่ยหมวยจะไปไหนก็ไปไป
นี่พี่รังแกพี่แก้มอีกแล้วใช่ไหมหนูจะไปฟ้องพี่เป่า
พี่รังแกพี่แก้มทำไม พี่รักพี่แก้มจะตาย แล้วพี่กำลังเล่นผีประคมกับพี่แก้มอยู่ไงหมวย ไม่มีอะไรหรอก
ค่ะ
แก้ม ถ้ามึงไม่กลัวขายขี้หน้าชาวบ้านเนี่ย มึงก็ไปบอกคนอื่นดิ ว่ากูเป็นชู้กับซีอะ ไปบอกเลย
โจ โจ
ค่ะคุณหมวย
เธอรีบไปตามหลงมาช่วยพี่แก้มเร็ว
ฮะคุณทำทำร้ายร่างกายคุณแก้มแล้วเหรอคะ
เธออย่าเพิ่งมาถามฉันรีบไปตามหลงมาเร็ว ค่ะค่ะ ไปจะมาเนี่ย
มาแล้วครับคุณหนู
จูนี่กุญแจ เดี๋ยว ไปลง ฮัลโหลค่ะพี่เป่า พี่รีบมารับพี่แก้มกลับบ้านเลยนะคะ
เกิดอะไรขึ้นเหรอหมวย
พี่อย่าเพิ่งถามตอนนี้เลยค่ะพี่รีบมารับก่อนนะคะ
โอเคได้ได้ได้
แต่ถ้ามึงกลัวว่าคนอื่นจะรู้ ว่ามึงได้ผัวที่ไม่ได้เรื่องเนี่ย มึงก็หุบปากไว้ แล้วมึงอย่ามาเสือกเรื่องของกูอะซะอีกเข้าใจไหม กูถามว่ามึงไม่มีปากเหรอฮะ ฮะ ทำไม มึงมองหน้ากูเหรอ คิดจะสู้กับกูใช่ไหม มึงคิดจะสู้กูใช่ไหมไอ้แก้มฮะ
อย่านะครับคุณทาม
พวกมึงเข้ามาในห้องกูได้ไง มึงรู้ไหม แม้แต่น้องกูอะ ยังไม่กล้าเข้ามาเลย เรื่องพวกขี้ข้าแบบพวกมึงอะ ใหญ่โตมาจากไหน ฮะ ทำไม ยังไม่ออกไปอีกเหรอ นี่มันเรื่องของผัวเมีย ไอ้พวกขี้ข้าแบบพวกมึงอะ อย่ามายุ่ง ยังไม่ไปอีกใช่ไหม ได้ เฮ้ย โอ้ย อ้า อ้า
พี่แก้ม เดี๋ยวพี่เข้าไปหลบในห้องน้องก่อนนะพี่ทำไม่รู้แน่นอน
พวกขี้ข้า คอยดูนะถ้ากูคิดบัญชีไอ้แก้มได้เมื่อไหร่อ่ะ กูจะมาไล่พวกมึงออก ไอ้แก้ม ไอ้แก้ม
เออพี่ทามคะ พี่ไม่ต้องไปตามพี่แก้มเขาหรอกค่ะตอนนี้เนี่ยพี่แก้มเขาน่าจะไปไกลแล้วล่ะ
คนอย่างไอ้แก้มเนี่ยนะมันจะไปไหนได้
พี่ทาม
คุณหมวยคะ คุณทามเขาตามคุณแก้มไปแล้วค่ะทำไงดีคะ
เดี๋ยวเธอรีบตามพี่ทามไปนะ ฉันรู้จักนิสัยพี่ชายฉันดีอะถ้าเขาตามพี่แก้มไม่เจอเขาน่าจะไม่ยอมหยุดแน่ เดี๋ยวหลง เธอเนี่ยรีบไปพาพี่แก้มออกมาได้แล้วเข้าใจไหม
เข้าใจแล้วครับ
แก้ม เราจะเอาไงต่อ
พี่ หนูอยู่ที่ไหนก็ได้อะ ที่มันไม่ใช่บ้านหลังนี้อะ
พี่หมายถึงว่าเราเนี่ยพร้อมที่จะหย่ากับไอ้ไทม์แล้วหรือยัง ดีแล้วพี่เนี่ย เข้ามาคิดบัญชีกับมันทีหลัง เออหมวย ยังไงพี่ก็ขอบใจหมวยมากเลยนะที่หมวยตัดสินใจบอกเรื่องนี้กับพี่อ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะเราเป็นผู้หญิงด้วยกันเราก็ต้องช่วยกันค่ะ หนูดีใจนะคะที่พี่เป่ามารับพี่แก้มกลับบ้าน
แก้มอ่ะเป็นน้องสาวพี่นะ เออหมวย พี่ขอไว้อีกเรื่องนึงได้ไหมหมวยช่วยเก็บเรื่องนี้เป็นความลับไว้ก่อน เพราะว่าพี่อยากให้น้องสาวพี่เนี่ย รักษาตัวให้หายก่อน
ได้ค่ะเรื่องนั้นไม่มีปัญหาค่ะ
ตอนนี้ ไอ้ทามมันน่าจะสติแตกอยู่ เรื่องที่แก้มหายตัวไป
เออพี่เป่าคะ ถ้าพี่จะทำอะไรพี่ชายหนูเนี่ย หนูขออย่าให้มันหนักเกินไปนะคะ หนูกลัวว่าหนูจะเป็นน้องสาวที่แย่ค่ะ
ได้หมวยไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ถ้าเกิดว่าไอ้ไทม์เนี่ยไม่มาหาเรื่องพี่ก่อน
พี่เป่ารีบพาพี่แก้มกลับบ้านก่อนเถอะค่ะ หนูกลัวว่า ถ้าพี่ทามมาเห็นเข้ามันจะเป็นเรื่องใหญ่อะค่ะ
ยังไงพี่ก็ขอบใจหมวยมากเลยนะ ไปแก้ม
อ้าวพี่ นะครับ ทำไมพี่จะมาไม่บอกผมก่อนนะ ผมจะได้เตรียมเหล้ากับแก้มไว้ให้พี่อ่ะ
ไม่จำเป็น
พี่พูดแบบนี้หมายความว่าไงอะพี่
มึงทำอะไรกับน้องสาวกูไว้ มึงลืมแล้วเหรอ เฮ้ย
พี่เปาพี่พี่เปาคือผม พี่คือผมผม เออพี่อย่า โอ้ยพี่ โอ้ยพี่ผมยอมแล้วพี่พี่เออ